สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาทำพัดลมเจ็ต DIY จากท่อ PVC นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ข้อต่อ 1 นิ้วลด 6 ขุน ข้อต่อ 3 ทาง แป๊บ PVC 1 นิ้ว แป๊บ PVC 1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ท่อ PVC 2 นิ้วตัดผ่าครึ่งลนไฟแล้วรีดให้แบน ครับผมจากนั้นเราก็มาเริ่มทำได้เลยครับผม อันดับแรกเราก็มาวัดขนาด ที่เราจะใช้ท่อ PVC ว่าจะเอาพัดลมวางไว้ในตำแหน่งไหน อาจจะมาข้างหน้าหรือว่าจะไปข้างหลังเยอะหน่อยแล้วแต่ของผมนี่แบ่งเท่ากันทั้งข้างหน้าข้างหลัง เราก็เริ่มเลยครับกะประมาณผมก็จะใช้กระดาษกาวพัน เพื่อให้มันได้วงกลมที่เท่ากันและเส้นที่ตรง ก็จะกะประมาณนี้ ดาษกาวหมดผมคง จากนั้นเราก็มาเริ่มตัดนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เลื่อย แบบนี้นะครับ ตัด จะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันขาด มันก็จะได้ท่อ PVC ที่ตรงนะครับ ทำแบบนี้ทุกอันที่เรามาร์กกระดาษกาวไว้นะครับ เราก็จะได้ท่อที่ตรงนะครับผม ส่วนตัวที่เกินมาเราก็ใช้ตะไบแต่งพวกที่มันไม่เรียบเนี้ยนะครับ เราก็ใช้ตะไบแต่งตะไบให้มันเรียบ ครับ สังเกตว่าท่อมันจะเท่ากัน ถ้าเรากระดาษกาวมาร์กไว้ท่อมันจะเท่ากันนะครับ ที่เราตัดด้านข้าง แล้วก็กระดาษทรายขัดอีกทีนึงครับ แค่นี้เราก็จะได้ท่อที่เสมอกัน ผมจะตัดให้ดูแค่อันเดียวนะครับ ต่อไปผมจะมีที่ผมเตรียมไว้แล้ว ข้องอตัวนี้พอเราตัดออกมาก็จะได้เป็นแบบ ข้องอตัวนี้นะครับ พอเราตัดออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ครับ ส่วน3ทางที่เราตัด ปั๊บ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ที่เราตัดออกมาแล้ว ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะครับ เพื่อนๆ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ครับผม นี่ ส่วนด้ามตัวนี้ที่เราวัดตัดออกมาก็จะคือข้อต่อตัวนี้ที่เราไว้ใส่มอเตอร์สำหรับ3ทางนี่ครับ ถ้า เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเจาะทะลุอย่างผมก็ได้นะครับ ทางด้านนี้ก็คือเราเอาใส่แค่อย่างนี้ก็ได้ครับผม นี่ใส่แค่อย่างนี้ ทำไมถึงบอกว่าให้ใส่แค่อย่างนี้ เดี๋ยวดูตอนเราประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ตัดออกมาก็จะเป็นด้ามจับของเรานะครับ เราก็ไปลนไฟแล้วก็ใช้จับแบตเตอรี่เราลองวัดดูว่าขนาดเท่าไหร่ของผมนี่ผมดูแล้วมันขนาด ผมก็เลยใช้แป๊บ1นิ้วใส่เข้าไปข้างนี้ลนไฟ แล้วก็กดไว้ ออกมาก็จะได้รูปทรงแบบนี้ ครับผมเนี่ย รูปทรงแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่ผมตัดมานี่ก็คือจะยัดอยู่ในนี้ ครับผมเราก็เอามาสวมใส่ในนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตะไบแต่ง ให้มันโค้งเว้าเข้ารูปตามนี้ ตามที่ เราต้องการ นะครับ เสร็จแล้วต่อไปเรามาประกอบ อันนี้ก็คือท่อที่เราจะใส่มอเตอร์ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ข้างใน ไม่ต้องดันให้มันทะลุอย่างผมก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอก เพื่อนๆก็แค่ ตัดหัวท้ายใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หัว แล้วก็ท้ายอย่างนี้ก็ได้นะครับผม พอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บ นี่ก็มอเตอร์ สำหรับมอเตอร์อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแรงนะมันมีมอเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมพันไว้ นี่ครับจะเป็นตัวนี้มันค่อนข้างจะแรงกว่า มอเตอร์จะเป็นตัวนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม ประกอบเลยครับ มอเตอร์นี้มันจะหลวมนะครับมาธรรมดามันจะหลวม เราใส่ไปในนี้มันจะหลวมให้เราพันกระดาษกาวตัวนี้เข้าไป ฟึบเราก็พันเข้าไปนะครับ พันเข้าไปก่อน พันเข้าแล้วก็แหย่สายไฟออกมาทางนี้ เราอยากได้อยู่ให้มันอยู่ขนาดไหน เราก็ดันเข้าไป นี่พอเศษจากที่เราตัดพวกนี้ ก็ที่เหลือมาก็จะมีเป็น เศษน้อยๆแบบนี้นะครับ เรามาทำอะไรเราก็มาทำตัวปิด ข้างหลังแบบนี้ ครับเพื่อนๆไอ้วงกลมนี้ก็คือจากท่อตัวนี้ผมหั่นบางๆแล้วแบ่งเป็น4ชิ้นแล้วก็มาติดกาวในนี้เลยครับผม ต่อไปก็มาประกอบ เราก็เริ่มเอา ส่วนต่างๆของพัดลมมาประกอบกัน ปกติตัวนี้เราซื้อมามันจะมีอุปกรณ์มาเยอะผมก็ได้รื้อออก ให้เหลือเฉพาะที่เราใช้ที่จำเป็นก็พอนะครับ เราก็มาเริ่ม อันดับแรกเราก็มาบัดกรี นะครับผม พอเราบัดกรีเสร็จแล้วให้เราลองดูก่อนนะครับว่าพัดลมมันเป่าออกถูกทางไหมโดยที่เราเอาแบตเตอรี่มาใส่ มีเสียงดังตึ๊ดๆแล้วเราก็ลองหมุนดูครับ ผมไม่หมุนลงไป ไม่ตรง เริ่มอันนี้ผมต่อผิดทางนะครับธรรมดาลมต้องออกด้านนี้แต่นี้มันมาออกด้านหลังอย่างนี้ผมก็ต้องมาสลับสายด้านนี้ใหม่ นะครับ เราก็สลับด้านซ้ายสายด้านซ้ายกับด้านขวาตรงกลางไม่ต้องก็ได้นะครับ สำหรับแค่2สายนี้ ครับผม ทีนี้เราก็ดูอีกทีหนึ่ง เปิดดูอีกทีหนึ่งครับ ออกถูกทางแล้วตอนนี้ ถือว่าใช้ได้เราก็เริ่มมาประกอบด้ามกันนะครับ ข้อต่อรถของผมก็จะเป็นปลายปืนที่ผมมาใส่ปลายหัวเป่าที่ผมมาใส่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บกระดันเข้าไปให้สุดอันนี้ก็คือท้ายกันนิ้วผมก็จะใส่มาฟับ ให้สุดอันนี้ก็คือด้ามที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปติดกาวก่อนนะครับผมติดกาววอลลุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่วอลลุ่ม ต่อไปเราก็ มาเริ่มประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวพัดลมเจ็ต แล้วนะครับ นี่เราก็ยัดลงไปครับผม ให้ไปทะลุออกด้านนู้น ครับ ทีนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่ของเราเข้าไป ด้านท้าย เราก็เอาแบตเตอรี่ยัด เข้าไป นะครับ ยัดเข้าไปอันนี้เราก็ดึงเอาตัว ค่อยๆดึงมันขึ้นมาครับ พร้อมแบตเตอรี่ นะครับเอาแบตเตอรี่ยัด เข้าไปครับผม ยัดแบตเตอรี่เข้าไปสำหรับผมลืม ไปนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมได้ทำฝาปิดไว้อันนี้ก็มาจากท่อ PVC ลนแล้วเราก็มาสวมใส่ตรงนี้ แล้วกระดาษกาวพันไว้ปั๊บมันก็จะเป็นทรงตามโค้งตามด้ามของเรานะครับ นี่ก็ขันน็อตปิด แบตเตอรี่ไว้ครับ น็อตเราก็อย่าให้มันยาวเกินนะครับเดี๋ยวมันจะไปแทงแบตเตอรี่ เอาแค่ ได้แล้วนะครับ นี่เราก็ดันลงไป สายไฟนี้เราก็เก็บครับผม มันจะงอได้ เราก็งอเข้าไปข้างในนะครับ งอเข้าไปข้างในแบบนี้ งอ เสร็จเราก็สวมครับผม ผมจะใช้เป็นแบบขันน็อตทั้งหมดนะครับ เพื่อเวลาถอด service อะไรจะได้ง่าย นะครับผม ก็จะขันน็อต มีน็อต2ด้านนะครับ ด้านละ1ตัว แค่นี้ครับ ก็เป็นด้านนี้อีก1ตัว ครับแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วครับ พัดลม เทอร์โบเจ็ตครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทำตามได้นะครับผม หรือข้องใจหรือไม่ต้องเข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง แรงลมดูนะครับผม นี่นะครับเทอร์โบเจ็ต พัดลมเจ็ตของเรา นะครับเพื่อนๆที่ผมทำ ครับงั้นผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำพัดลมเจ็ตอันใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะครับ จากพัดลมดัก flare ของเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับผม คลิปต่อไปผมจะมาทำตัวนี้ ให้ต่อไปคลิปที่2ส่วนคลิปที่3ผมก็จะมาทำพัดลมตัวเล็กพร้อมกับวิธีการพันมอเตอร์นะครับผม โดยการที่จะใช้ถ่านของสว่านแบบนี้เพื่อให้ ทำได้ในราคาที่ถูกที่สุดโดยงบประมาณไม่เกิน500 บาทนะครับผม ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ